ขออนุญาตค้นรถครับ
ถ้ากล้ารื้อค้นรถฉัน โดน
ถ้าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายในรถ คุณจะไปกลัวทำไมล่ะครับ
ฉันไม่ได้กลัว แต่รอลูกเขยฉันมาก่อน
ผู้กอง นิดๆหน่อยๆ ปล่อยผ่านไม่ได้เหรอ หรือรู้ไหมอ้วเป็นใคร ยืนเรียงกันแบบนี้ อ้วสั่งขังรวมได้เลยนะ
ขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือ
ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
อ้อเส้นนี้ขึ้นทางด่วนได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับ ไม่ทราบว่าจะไปไหนล่ะครับ
โหย ปาร์ตี้สนุกมากเลยค่ะคุณแม่ หนูอยากไปต่อจังเลยค่ะ
โหยไม่ได้หรอกลูก นี่มันเช้าแล้ว เราต้องไปเคลียร์เอกสารกันต่อ
อ๋อ ไปเอกมัยค่ะ
ไปได้ครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็จะขึ้นทางด่วนแล้วครับ
รถมาอีกคันแล้วครับ
เอาขออนุญาตนะครับ ไปครับ
ขอบคุณค่ะ
จอดก่อนครับ จอดก่อนครับ
คุณแม่คะ ข้างหน้า ข้างหน้ามีด่านค่ะ ทำไงดีคะ
<laughs> ก็แค่ด่านยายบีม จะไปกลัวทำไม อย่าลืมสิ แกมีแฟนเป็นคนใหญ่คนโตนะ
จริงด้วยค่ะคุณแม่
จอดก่อนครับ จอดก่อนครับ
คุณแม่คะ
อยู่เฉยๆนะเดี๋ยวก็มีพิรุธ
ขออนุญาตตรวจใบขับขี่ครับ
วันนี้ฉันไม่ได้เอามาขอแล้วกัน
เอ่อ ขอคงไม่ได้หรอกครับ ผมปฏิบัติตามหน้าที่ครับ
ฉันขอแค่นี้ไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ครับ
โอ๊ย เรื่องมากจังเลย คุณแม่ ไปเลยค่ะ
ถ้าขับรถฝ่าด่านผมจับนะครับ ขออนุญาตเชิญลงจากรถครับ
ต้องให้ฉันโมโหเหรอยายบีมโทรหาตาเช็คสิ
ค่ะ คุณแม่
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เขาไม่ให้ความร่วมมือ แถมจะขับรถฝ่าด่านด้วยครับ
ไหนใครเป็นหัวหน้าด่านนี้อยากเดือดร้อนกันทั้งโรงพักเหรอ
รีบมานะคะพี่เช็ค
ขออนุญาตนะครับ พวกเราทำตามหน้าที่เพื่อบริการประชาชนครับ
บริการเหรอแบบไหนแบบไหนที่เขาเรียกว่าบริการทำให้ประชาชนเสียเวลาเนี่ยเหรอบริการ
คุณไม่พกใบขับขี่ขณะขับรถยนต์ก็ผิดกฎหมายแล้วนะครับ แล้วนี่ยังมาดูถูกดูหมิ่นเจ้าหน้าที่พนักงานอีก
เอ๊ะ มีเรื่องอะไรกันอะ
โดนหลายข้อหาเลยนะครับ
กล้าเหรอ
ขออนุญาตค้นรถครับ
ยายบีม
หยุดนะ ถ้ากล้ารื้อค้นรถฉัน โดน
ทำไมล่ะครับ ถ้าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายในรถ คุณจะไปกลัวทำไมล่ะครับ
ฉันไม่ได้กลัวแต่รอลูกเขยฉันมาก่อน
เฮ้ย คุณแม่ พี่เช็คมาแล้วค่ะ
ผู้กอง
<laughs> ลูกเขยฉันมาแกเสร็จแน่ <laughs>
สวัสดีครับผู้กอง
สวัสดีครับผู้กอง
หวัดดีหวัดดีเรื่องเยอะนะเดี๋ยวนี้
ตาเช็ค
พี่เช็ค พวกนี้เขาจะมาค้นรถหนูด้วยอ่ะพี่เช็ค
เฮ้ยมานี่ดิ
ครับครับผู้กอง
นิดนิดหน่อยหน่อยปล่อยผ่านไม่ได้เหรอหรือรู้ไหมอัวเป็นใคร
ทราบครับ ท่านคือผู้กองเช็คครับ
แหมพอเห็นลูกเขยฉันทำเป็นหงอยเชียวนะ
ใหญ่โตกันจังเลยเนาะ ค่ะคุณพ่อ คุณพ่ออยู่ไหนคะเนี่ย อ๋อค่ะ หนูมีเรื่องจะเล่าให้คุณพ่อฟังนะคะ
หรือรู้จักอัวหรือก็ต้องรู้สิว่าใครเป็นลูกพี่อัว
ทราบครับว่าท่านทำงานให้ผู้การสุนัยแต่สองคนนี้เขาทำผิดกฎหมายนะครับเขามีพิรุธ
เน่ หน้าอย่างฉันเนี่ยนะมีพิรุธ พี่เช็ค
เฮ้ยนาฬิกาทรายโบราณอย่างเรือถ้าไม่รู้จักอารุ่มอร่วยระวังถ่านมันจะหมดก่อนเกษียณ
ถ้าการที่เราปฏิบัติหน้าที่แล้วโดนกลั่นแกล้งพวกเราก็ไม่กลัวครับ เพราะพวกเรามีศักดิ์ศรี
นี่ไม่จบใช่ไหมยืนเรียงกันแบบนี้อ้วสั่งขังรวมได้เลยนะ
อุ๊ยพี่เช็คพี่เช็คสั่งขังรวมแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
นี่ก็แสดงว่าลูกเขยแม่ต้องใหญ่มากๆเลยใช่ไหมถึงได้สั่งได้ขนาดนี้
<laughs> ครับคุณแม่ใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละครับว่าผมใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะผู้กองเช็ค
ก็เออสิ คุณหนู
สวัสดีค่ะผู้กองเช็ค
พี่เช็คเป็นอะไรผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร
นั่นน่ะสิตาเช็คทำไมต้องกลัวเขาขนาดนั้น
บอกไปสิคะผู้กองว่าฉันเป็นใคร
เขาเขาคือ
คือใครพี่เช็ค
เขาคือคุณหนูใบเฟิร์นลูกสาวของท่านผู้การสุนัย
พี่เช็คพี่เช็คพี่เช็ค
ผมขอโทษนะครับคุณหนูอย่าบอกเรื่องนี้กับท่านผู้การเลยนะครับ
ไม่ทันแล้วล่ะฉันแจ้งคุณพ่อไปแล้ว
คุณหนู
ข้อแรกแอบอ้างชื่อผู้บังคับบัญชาข้อสองปกป้องผู้กระทำความผิด ข้อสามกลั่นแกล้งรังแกผู้ใต้บังคับบัญชา ทำให้วงการตำรวจเสื่อมเสียแค่นี้ก็โดนไม่รู้กี่ข้อหาแล้ว ทำตามหน้าที่ได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวใครมีปัญหาเดี๋ยวหนูบอกคุณพ่อให้
ครับ ขอเชิญตัวไปโรงพักนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะเช็ค
ครับ
อย่าอย่าเข้ามานะเว้ย
พี่เช็ค
ผู้กองด้วยครับ
ฉันไปถึงเขากองเลยนะเว้ย
เอ้ยทราบแล้วครับไม่งั้นผมใส่กุญแจมือนะครับ
เออเออเออก็ได้ก็ได้
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวมันไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น